น้องเกลทุบสะโพกก้มเก็บขวดนมช็อตนี้แม่ชมพ่อน็อตขำลั่นเลย ช่วงนี้น้องเกลมาทางเวตลกซะแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างแฟนๆได้ดีจริงๆ เด็กอะไรช่างน่ารักไม่พักเลย อย่างโมเมนต์ล่าสุดที่บอกเลยค่ะว่าถ้าลิซ่ามาเห็นเนี่ยต้องเอ็นดูน้องเกลแน่ๆเลยล่ะค่ะ ถึงจะมาช้ากว่าคนอื่น แต่บอกได้เลยค่ะว่าน้องเกลทำถึงมาก กับท่าทุบสะโพกก้มเก็บขวดน้ำขวดนมที่ทุบได้สับมากๆ นอกจากเสียงหัวเราะของไอซ์เพื่อนรักเกลแล้ว ทั้งพ่อน็อตและแม่ชมนั้นก็ยังพากันขำลั่น เอ็นดูลูกสาวกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ น้องเกลความน่ารักไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหนคะเนี่ย เกิดมาเพื่อเป็นไอดอลตัวจริงเลยล่ะค่ะ เด็กอะไรเกิดมาเพื่อสร้างสีสันให้กับมวลชนจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ
ป๊า แม่